พูดถึงเรื่องเซเลน่าค่ะ เริ่มค่ะ
เย้
อ่าอ่ากับเรื่องอะไรของเซเลน่า
อ่าเริ่ม
ได้พูดสักทีนะคะ
เอออ่ะ
คือประเด็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยที่บีได้เห็นสัมภาษณ์ของน้องเซรีน่านะคะ
อืม เออ
ว่าเขาแบบเอ้ยบีกับพิมทะเลาะกันเรื่องเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยขอขอขอชี้แจงผ่านสื่อเลยวันนี้เลยนะคะว่า
เออ
โอเค เรื่องที่เราทะเลาะกันนะคะ เป็นเรื่องสองปีที่แล้วในงานวันเกิดของพี่โยยศวดีนะคะ
เออ เออเออเออ
เราไปงานวันเกิดพี่โยกัน แต่ว่าบีกับคุณฮิมอะทะเลาะกันอยู่แล้ว ด้วยเรื่องส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับน้องเลย และการที่น้องให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบน้องเขารู้สึกแย่ guilty หรือเปล่าบีก็เลยอยากจะชี้แจงว่าที่เราทะเลาะกันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราไม่เกี่ยวกับน้องเลยค่ะ
คือน้องได้มีการมาพูดคุยกับบีมั่งไหมคะอะไรเกี่ยวกับเรื่องข่าวอะไรเงี้ย
ค่ะ ไม่เคยพูดเลยเจอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อสองปีที่แล้ว
เออเออ
ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากมายเลย
เออเออเออ
คือทะเลาะกันปกติอะปากเสียงกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็แบบ
ไปโยง
คนปล่อยข่าวก็เมาส์ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว แต่คือประเด็นคือแบบเฮ้ยน้องมาสัมภาษณ์น้องเขาจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าคือคือตอนฟังเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องเขารู้สึกแย่หรือเปล่าว่าทะเลาะกันเราทะเลาะกันเรื่องน้องหรือเปล่า คือชี้แจงผ่านสื่อเลยว่าฝากบอกน้องเลยเนี่ย ถ้าน้องฟังอยู่ไม่เกี่ยวกับน้องเลย
น้องดูแบบว่าเหมือนเครียดกลัวอย่างเงี้ยว่าบีจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ก็ ก็เนี่ยคือหลังจากงานวันเกิดพี่โอปุ๊บเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บคือตื่นมารุ่งขึ้นอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เจอหน้ากันตามแฟชั่นโชว์หรือว่าตามงาน
เออเออ
ก็ไม่เคยมีการเคลียร์กันเรื่องนี้แล้วก็ไม่เคยต้องพูดถึง เพราะว่ามันมันมันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาอะแล้วก็เขามาขอโทษไหมก็ไม่เราไปขอโทษเขาไหมก็ไม่อย่างที่บอกว่าเรามันไม่เกี่ยวกันเลยมันไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับน้องเลยสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ
แต่เราแต่เรามีได้เข้าไปถามน้องไหมคะว่าฮิมมาจีบไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบอย่างที่
เกี่ยวกับเรื่องฮิมเกี่ยวกับเรื่องฮิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ข่าวออกมาอย่างเงี้ย
ว่า
ว่าเราเออ
คือน้องทำไมจำไม่ได้เอาพูดจริงๆจำไม่ได้วันนั้นคือเราปาร์ตี้อะต้องเข้าใจนิดนึงว่าเราก็มีดื่มบ้าง
เออ เออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้โฟกัสเอ๊ะทำไมเราถึงไปดูไลน์ของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเออคือบีก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจอะคือมันไม่อย่างที่บอกว่า
เออเออ เออ
คือพูดง่าย ๆ เลยคือเราทะเลาะกันมันไม่เกี่ยวกับเขาอะ
เออ
และการที่น้องมาพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าน้องเขาจะเครียดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ก็ต้องบอกไว้เลยว่าไม่เกี่ยวกับเขา
เออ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 
แต่บี
เลย
เออต้องเออใช่มัน
ก็เนี่ยคืองงว่าเอ๊ะข่าวเนี้ย
งงไหมงงไหมอะไรเงี้ยเออ
ข่าวที่เราทะเลาะกับพิมเนี่ยมันสองปีที่แล้วในงานวันเกิดพี่โยก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเพิ่งมีข่าว
เออเออ เออ
ถ้าเกิดมันรุนแรงขนาดนั้นจริงๆมันควรจะมีข่าวไปเมื่อสองปีที่แล้วหรือเปล่า
เออ
แต่ทำไมมันถึงถึงมีข่าวหลุดออกมาตอนนี้ก็เลยงงว่าไอ้คนที่ปล่อยข่าวเราเนี่ยมันต้องเกลียดเรามากอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราเราพอรู้ไหมคะเราไปจะเออเหมือนอืม
อ่ะก็จะพูดอย่างเงี้ยก็ได้
เออ
discredit ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกบีมองว่าก็ถ้ามันไม่มีอะไรมันก็ไม่มีอะไร คือถ้ามันจะมีอะไรมันควรมีไปตั้งสองปีที่แล้วไม่ใช่เพิ่งมีตอนนี้นะคะ
เออ
ก็ฉะนั้นก็เลยอยากเคลียร์ว่าสำหรับคนที่ ฝากพวกพี่ๆด้วยแล้วกันนะคะคือเขียนข่าวยังไงก็ต้องแบบช่วยนิดนึงเพราะว่าบีว่ามองว่าถ้ามันไม่มีอะไรที่เป็นความจริงหรือถูกต้องหรือเขียนลงไปอย่างเงี้ยบีว่ามันแบบ มันไม่ใช่เรื่องอ่ะเข้าใจป้ะและอีกอย่างหนึ่งกลายเป็นว่าน้องเขาก็ต้องเครียดแล้วก็
อืม อา เสียอีก
เสียใจไปด้วยว่าแบบเอ๊ะเป็นเพราะเขาหรือเปล่าเนี่ยก็เนี่ยบีก็อยากชี้แจงตรงนี้ว่าไม่เกี่ยวกับน้องเลย
แล้วฮิมฮิมว่าไงมั่งอะคะ ฮิมว่ายังไงมั่งอะคะ
ค่ะ
พอมีข่าวแบบเนี้ยเกิดขึ้น อะไรเงี้ย อืม ตัวฮิมเองอะ
พูดตรงๆคือเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วค่ะสำหรับบีบีมองว่ามันไร้สาระก็คือมันเป็นข่าวที่ต้องการ
เออ เออๆ
discredit เราเต็มๆอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ ฮิมโกรธไหมคะ ฮิมโกรธหรืออะไรไหม?
ไม่โกรธเลยค่ะไม่โกรธเลย
คือ เออเป็นไงเพราะเขาบอกว่าปาร์ตีนี้มัน
เขาเฉยๆมากอยู่แล้ว
ไพรเวต มาก อะไรอย่างเงี้ยที่แบบอืม
ใช่มันเป็นไปที่ private มากค่ะมันไม่มีคนนอกหรืออะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อืม เราพยายามหาไหมคะว่า ใครเอามาปล่อยข่าว อะไรเงี้ย หรือว่าเราพอรู้อะไร
อืม เอาเป็นว่าถึงรู้ก็ ก็ปล่อยไปดีกว่าบีมองว่าอโหสิไปเถอะเพราะว่า
อืม เออ ๆ
ชีวิตเขาคงไม่มีอะไรดีอยู่แล้วเขาถึงปล่อยข่าวอะไรแบบนี้ให้เราอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเลิศ ค่ะยอม <laughs>
นึกออกป่ะทำร้ายคนอื่นโดยวิธีการปล่อยข่าวเสีย
เออๆ
discredit เราไม่ว่าชีวิตเขาก็คงแย่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็
เออ ค่ะยอม
อโหสิดีกว่าชาติหน้าเกิดมาจะไม่ต้องเจอคนแบบนี้อีกค่ะเพราะฉะนั้นไม่เครียดเลย
เออ เพื่อน เพื่อนร่วมโลกไหมคะ
ค่ะ
ยัง ยังเป็นเพื่อนร่วมโลกกันไหมคะ ใช้คำนี้ได้ไหมคะ อะไรเงี้ยที่จะแย่ใช่
กับคนที่ปล่อยข่าวเหรอ
คนปล่อยข่าวคน discredit อะ
ประเด็นคือว่าไม่รู้ว่า
เออ
ไม่รู้ว่าใครไงคือก็ไม่อยากจะเดาส่งเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะใส่ร้ายป้ายสีใครถ้าอะไรที่เรายังไม่รู้ชัดเจน
เออ ๆ เออ ๆ เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนเออค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
โอเคนะคะ